สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมสายปลาพาไปทัวร์ครับดำเนินรายการโดยช่างไหมชัยภูมิครับ อี พี นี้นะครับแวะมาเบิ้งบรรยากาศนะครับ น้ำป่าไหลหลากนะครับ อยู่หม่องใดเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ครับผมสถานที่ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ช่องสามหมอนะครับเนาะ ฝนตกติดต่อกันหลายมือครับพี่น้องครับ เฮ็ดให้น้ำป่า ลงมาจากภูเขาเนาะครับเนาะ น้ำเป็นสีแดงเลยครับตอนนี้ นี่เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ วัดคีรีคงคาวนารามครับ น้ำไหลแห้งขนาดครับ ครับผมช่องสามหมอนะครับเป็น รอยต่อระหว่าง เขตจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็เชื่อมต่ออีกอำเภอคอนสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นตำบลช่องสามหมอนะครับสิมีอยู่สองอำเภอนะครับพี่น้องก็คือตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งข้อนะครับแล้วก็ตำบลช่องสามหมออำเภอคอนสวรรค์นะครับ พี่น้อง ปักหมุด จี พี เอส กับเบิ้งอำเภอนั้นนะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นของอำเภอแก้งข้อนะครับ บรรยากาศดีครับ หลังภูเขาไปนี่ก็ที่เป็นเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง ติดต่อกับจังหวัดขอนแก่นครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ เดินสะพานข้าม ห้วยมาแล้วครับ จะมีชาวบ้านเพิ่นกำลังหาปลาอยู่นะครับ ติดถนนเลยนะครับพี่น้อง อยู่ในซุ้มนั่นก็จะมีอ่า ตำนานของช่องสามหมอนะครับ เดี๋ยวผมสิพา เดินชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับเด้อ มีไก่ปลาพร้อมเลย ข้างในก็จะเป็น วัดนะครับอุโบสถนะครับ ฝั่งนี้ก็สิมีหมา รูปปั้นหมานะครับหมาบักทอกนะครับ ครับตำนานของหมาบักทอกนะครับผู้เฒ่าเล่าให้ฟังว่าสมัยแต่ก่อนนะครับ ภูเขาสองลูกนี่ ยังต่อกันอยู่นะครับบ่ทันได้ขาดออกจากกันนะครับแล้วที่นี่ จะกั้นน้ำไว้นะครับ น้ำก็เลยสียันไปถึงอำเภอแก้งพ่อนะครับ ที่นี่มาตัวนี้นะครับ ด้วยด้วยความดื้อความซนแหละครับก็ขุดก็เคลียร์ไปนะครับขุดไปขุดมา ภูเขาขาดออกจากกันนะครับ น้ำก็เลยไหลลงไปข้างล่างนะครับ ก็เลยกลายเป็นช่องสามมอนะครับ แต่ว่าช่องสามมอมีอีกตำนานหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับ นี่คือตำนานของหมาบักทอกนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นเรื่องเล่ากันมาครับ ภายในบริเวณวัดครับ บรรยากาศเงียบสงบร่มเย็นนะครับ นี่ก็จะเป็น รูปเหมือนของ องค์หลวงพ่อนะครับอดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมินะครับ ผู้ที่ก่อตั้งและก็บุกเบิกวัดหม่องนี้นะครับ หลวงพ่อประจักษ์โชติโกนะครับ อยู่ถัดกันมานะครับ ก็สิเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับทางอำเภอแก้งคอนะครับ หรือมีโอกาสมาทาง โคกโพชัย มันจาขอนแก่นนะครับแวะมา เที่ยวชมได้นะครับมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ หน้าวัดแห่งนี้ได้ครับ ไปผมจะพาไปเบิ่งซุ้มพุ่นครับสิ ที่พี่น้องเห็นมีจระเข้โตสีเหลืองๆนอนอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ มาเบิ่งอีก จุดหนึ่งนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ของหมอทั้งสามนะครับ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอนุสาวรีย์ของหมอทั้งสามนะครับที่มาของช่องสามหมอนะครับผม ครับผมตามตำนานที่ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะก็คือว่าแต่ก่อนมีพญาชาละวันนะครับอาละวาดอยู่แม่น้ำแห่งนี้นะครับเนาะ แล้วก็ ทำลายคนนะครับกัดกินคนนะครับแล้วก็ ให้หมอมาปราบนะครับผู้ที่หนึ่ง ปราบบ่ได้นะครับ ผู้ที่สองกับปราบบ่ได้นะครับ ผู้ที่สามนี่ เป็นผู้หญิงนะครับ ปราบได้นะครับ ก็เลยปิดตำนาน พญาชาละวันนะครับเป็นที่มาของ ช่องสามหมอนะครับ นี่คือตำนานครับ ครับผมตามตำนานผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังก็คือว่า จระเข้นะครับโตใหญ่แบบนี้เลยนะครับของแท้นะครับ อันนี้คือเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ที่มาของต้นยางแบกหินนะครับ ก็คือว่าผู้เฒ่าคนบอกให้ฟังอีกแล้วครับ ตามตำนานนะครับพญาชลวันตัวนี้นะครับ เป็นพระธุดงค์มากับเณรน้อยนะครับ แล้วที่นี่อยากลองวิชาอาคมนะครับ ก็เลย ให้เณรน้อย อ่าถือขันน้ำมนต์ไว้ข้างบนนะครับแต่ที่นี่เจ้าของมุดน้ำลงไป ถ้าเกิดมีอย่างโผล่ขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ บอกเณรน้อยไว้นะครับ แต่ที่หลวงพ่อก็เลยลงน้ำไปนะครับ ลงน้ำไปแล้วโผล่ขึ้นมา กลายเป็น จระเข้นะครับตัวบักไงนะครับที่นี่เณรน้อยตกใจครับ ทิม ขันน้ำมนต์กับก้อนหินนะครับ คนละทิศคนละทางนะครับแล่นหนีเข้าป่าไปนะครับ แล้วได้เอาก้อนหินก้อนหนึงนะครับ มาวางไว้ที่ต้นยางนะครับ ต้นยางกะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสมอเสมอกับกอดก้อนหินไว้นะครับ เป็นตำนานของต้นยางแบกแบกหินนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นต้นแท้กันนะครับ ได้ยินแต่ตำนานเพิ่นบอกให้ฟังนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับ ช่องช่างไหมสายปลาพาไปทัวร์นะครับ คลิปนี้พาพี่น้องแวะมาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดช่องสามหมอนะครับ วัดคีรีคงคาวนารามนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ